สวัสดียามเช้าจ้า เช้าวันนี้นะคะ พาเพื่อนๆมาชมดอกไม้ที่บ้านนะคะ ก็เป็นดอกไม้บ้านๆจ้า รดน้ำตอนเช้านะคะ ฟ้าประทานพรสีขาวสีม่วงเหมือนเดิม นี่เลยจ้า ออกดอกทั้งปี แล้วก็พามาชมไม้ประดับต้นสูงสูง สูงจนจะเลยหลังคาอยู่แล้วนะคะ ต้นอะไรเอ่ย ผักบุ้งต้นนะคะ ก็เป็นไม้ประดับอีกชนิดหนึ่งที่ออกดอกตลอดทั้งปีเลย นี่นะคะ ดอกสีม่วงอ่อน สวยงามจ้า ไม่ใช่ผักบุ้งที่เรากินนะคะ เป็นผักบุ้งต้นจ้า เป็นไม้ประดับปลูกเพื่อความสวยงามนะคะ ดอกก็จะเหมือนดอกของผักบุ้งนะคะ แต่จะใหญ่นี่นะคะ ออกเป็นช่อ นี่นะคะ ออกดอกตลอดทั้งปี ปลูกเป็นไม้ประดับสวยงามนะคะ นี่เลยจ้า ต้นเขาก็สูง สามารถที่จะนำกิ่งของต้นไม้ต้นนี้ไปปลูกได้นะคะ ปลูกง่ายมากเลย แค่ตัดกิ่งไปปักชำก็เป็นแล้วนะคะ สามารถทนแล้งทนฝน สู้สภาพอากาศร้อนได้ดีจ้า พามาชม นี่ก็เป็นดอกไม้ต้นไม้ที่บ้านนะคะ ต้นอะไรบ้างดูกันเอาเองนะคะ นี่ผีเสื้อราตรี แล้งร้อนนะคะ ก็จะไม่ค่อยที่จะออกดอก นี่นะคะ ต้นนี้นะคะเป็นไม้สมุนไพรด้วยนะคะ ต้นข่อยดำ นี่เลยออกดอกช่วงหน้าหนาวนี้นะคะ ดอกก็จะเหมือนดอกเข็มสีขาว ใบนะคะก็จะมีสรรพคุณช่วยแก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อยได้นะคะสำหรับต้นข่อยดำนะคะ ใบจะมีรสขมคล้ายสะเดาเลย นี่จ้า ชมไปเรื่อยๆนะคะ ต้นไม้ตาย อากาศร้อน เพิ่งจะรดน้ำไปนะคะ ชวนชมสีชมพู นี่นะคะ ก็ออกดอกอยู่เรื่อยๆนะคะ นี่ช่อนี้กำลังจะบาน ก็เป็นดอกไม้อีกชนิดหนึ่งที่ปลูกได้ดีนะคะ แล้วก็ทนแล้งทนฝน แล้วก็มาต้นนี้ นกน้อยนำโชค ไม่มีใบเลยนะคะ มีแต่ดอก ดอกก็เริ่มที่จะร่วงหมดแล้วนะคะ นี่นกตัวน้อยๆ เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งจ้า แล้วเราก็มาดูต้นนี้กัน นี่ ว่านงาช้างนะคะ ก็ออกดอกนี่นะคะ มีอยู่ 4-5 ดอกนะคะ ดอกก็จะยาวๆ แบบนี้นะคะ สวยงาม ปีหนึ่งก็ออกดอกครั้งเดียวนะคะ สำหรับดอกของว่านงาช้างนะคะ ก็อยู่ในจำพวกลิ้นมังกรนะคะ พามาชมนี่เลย ดอกนางแย้ม นี่ออกเป็นช่อ ช่อใหญ่มากๆ เลย อันนี้เริ่มที่จะบานนะคะ ทยอยบาน ช่อหนึ่งก็ใหญ่ ในช่อหนึ่งก็จะมีดอกรวมกันเป็นร้อยๆ ดอกเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกที่เขาบานแล้วก็โรยแล้วนะคะ นี่ อันนี้ก็บานแล้วนะคะ เสมือนดอกมะลิมากๆ เลย แต่จะจัดอยู่ในช่อเดียวกัน นี่นะคะ สวยงามจ้า ต้นเขาก็จะสูงนะคะ นี่จ้า ก็ออกเป็นช่อๆ แบบนี้นะคะ สำหรับดอกนางแย้ม ช่อก็จะใหญ่นะคะ อัดแน่นกันด้วยดอกเล็กๆ เป็นช่อรวมกัน สำหรับดอกนางแย้มนะคะ นี่ทยอยบานนะคะ ในบานก่อนก็บานนะคะ ดอกเล็กๆ ก็จะแทรกขึ้นมา แล้วก็มาชมนี่เลย พญาไร้ใบ นี่นะคะ มีใบนะคะ แต่ใบของเขาจะเล็กมากๆ เลย ก็เป็นที่มาของชื่อต้นพญาไร้ใบ วันนี้สมพรก็พาเพื่อนๆ มาชมต้นไม้ข้างบ้านนะคะ ชมเพลินๆ รดน้ำเช้าเย็นนี่นะคะ พบกันใหม่นะคะ